สวัสดีจ้า พบกับช่องนกขุมนาพาม่วนอีกแล้วจ้า ย่านอันเพิ่นลืมจ้าหลังจากที่เฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เฮาอันมาปลูกฟ้าทะลายโจรค่ะก็เลยอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นกันนำจ้าย่านอันพี่น้องลืม นกขุมนาพาม่วนจ้า ฟ้าเฮาที่ปลูกไว้ก็บ่จ้อไปแจ้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะเนาะฝนก็ดี แทบทุกที่เลยนะคะเนาะทุกที่เลยก็ว่าได้จ้าตอนนี้ เฮาก็เอาฟ้าออกมาแต้มกันจ้า เป็นแปลงสมุนไพรเนาะค่ะเนาะแปลงสมุนไพรของเฮาค่ะ เป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านเฮาค่ะอยู่ในโครงการเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นขาไก่ดำจ้า อันเป็นแปลงอินทรีย์เด้อค่ะเด้อปลอดสารเคมีทุกชนิดเลยค่ะ กสิลกยาน้ำแน่ ลกสมุนไพรน้ำแน่อันที่เห็นน่ะก็สิเป็นพวกฟ้าเพิ่นเลี่ยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นกขุมนากับลูกสาวนี่ค่ะนี่นี่นี่ลูกสาวหน้าเป็นเป็นจ้ะ ก็สิมาเล็มฟ้าไปขายจ้ากับเก็บบักกูด พ่อใหญ่พงเราก็มาปลูกฟ้าทะลายโจรเราจ้า เฮาก็สิปลูกแนวกันชนนะคะเนาะเขาก็สิให้ปลูกแนวกันชนนกขุมนาก็สิปลูกเป็นตะไคร้ค่ะ ในแปลงเฮาก็สิปลูกบักขามป้อมแน่บักนาวแน่บักกรูดแน่ค่ะ บักกูดเพิ่นก็รับซื้อจ้าโลละสิบบาทฟ้าทะลายโจรช่วงนี้ก็ โลละสามสิบบาทค่ะสวยๆค่ะฟ้าทะลายโจรออกใหม่จ้าได้สามสิบบาทค่ะเพิ่นบ่ซื้อข้างนอกเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิซื้อแต่ของในโครงการเฮาจ้า แนวกันชนนะนี่แนวกันชนสิเป็นตะไคร้ค่ะ ของอัน นกขุมนาก็สิได้สองแปลงติดกันค่ะแปลงหนึ่งสิเป็นของลูกชายค่ะลูกชายเราบ่อยู่ลูกชายเราไปเฮ็ดงานกรุงเทพ พ่อกับแม่ก็เลยได้เฮ็ดแทนจ้ะ เนี่ยจ้ะฟ้าพ่อใหญ่พงเราแต้มไปฮอดพูนแล้วจ้ะ ก็สิชักภาพไวๆไวๆแน่เนาะจ้ะเนาะ แต่ก็สิบ่ตัดภาพปานใดค่ะอยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศบ้านเฮานำจ้า อันหมู่บ้านเฮาก็สิเป็นภูเขาล้อมรอบเลยจ้ะบรรยากาศดีขนาดเลย ก็สิเป็นบักนาวนะคะเนาะนี่ฟ้าทะลายโจรเฮาสิเพาะใส่ถาดไว้แล้วเฮาก็มาปลูกนี่จ้าพ่อใหญ่พงจ้ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปอาหารให้เรากินหลายมื้อแล้วจ้าเราอันบ่ว่างจ้าเรามาเฮ็ดงาน อันนี้สิเป็นป่ากาแฟจ้านี่ล่ะจ้าหม่องเฮาสิมาหาเล็มฟ้าจ้าเอาเม็ดมาหว่านไว้เราก็ สิเป็นสาวแล้วจ้าเฮาก็มาเอาช่วงนี้ล่ะค่ะ กำลังงามจ้ะถ้างามๆเป็นสาวออกใหม่จั่งซี้เพิ่นสิให้สามสิบบาทเนาะค่ะเนาะนี่เฮาก็เล็ม ก็เป็นแต่เงินแต่ทองทั้งนั้นล่ะค่ะในนี้ค่ะ นี่จ้าเป็นต้นกาแฟอาราบิก้าเฮาเด้อจ้าเด้อแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ออกลูกออกผลจ้าเพิ่นบ่ทันได้ถึงว่างถึงคราวเลา นี่จ้าฟ้าเฮาสวยๆค่ะ ปลอดสารพิษทุกอย่างเลยนะคะเนาะรับประกันได้ค่ะเป็นแปลงอินทรีย์ค่ะมีอันคนมาอัน ตรวจอยู่เสมอจ้า นกขุมนาก็อันสิ ไร่ให้เบิ่งอันพอหอมปากหอมคอพอหายคิดฮอดพี่ฮอดน้องนะคะเนาะนกขุมนาก็สิ เก็บฟ้าเก็บบักกูดละจ้าเพราะว่าอัน ก็สิยากนำอันลูกสาวที่ให้เบิ่งเมื่อกี้นี่นำละจ้าอัน ก็สิบ่มีมือถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ จ้าสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับ ชมเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ